สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับบรรยากาศแดดแอมแต้มยามมื้อแลงครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับผม ใส่ในห้วยพู้นนะครับผม พู้นครับ ทั้งป่ายูคาพู้นครับ ห้วยในป่ายูคาพู้น แล้วก็เบิ่งไฮ่นานี่จักหน่อยมันสิมีปลากินบ่ แต่ว่าในห้วยนี่น้ำหนุนขึ้น ผมย่างลงไปเบิ่งแล้วน้ำหนุนขึ้นครับ น่าสิโอเคอยู่ครับ นี่ครับผม มื้อนี้เอาเบ็ดมาหลายแน่ครับ มาตะเว็น เบ็ดมา 50 เบ็ดมา 50 กับเหยื่อครับผม นี่เหยื่อ โอ้ ครับ นี่ เหยื่อเขียดอีโม่ครับผม อึ๊บ น่ะเห็นไหม เขียดอีโม่ โดดต้องแดงต้องแดงต้องแดงอยู่เนี่ยพี่น้อง ครับผม และก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม 4 โมง 4-5 โมงแลงแล้วล่ะ แดดแจ่มมื้อเนี่ย เอา เดี๋ยวผมจะไปใส่แล้วครับเด้อ เดี๋ยวก็ตอนยามจะพาพี่น้อง พาพี่พาน้องไปยามครับผม เอาไว้ตอนยามครับผม ครับพี่น้อง นี่ก็ได้เวลายามเบ็ด ค่ำแน่อีกหน่อยละ ยามเบ็ดพี่น้อง เริ่มมืดแล้วครับ โอ้ บ่ถืก มืดผมก็เข้าบ้านนะครับ บ่กล้าอยู่โดน <laughs> มีว่างเลย โอ้ หล่อน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเหยื่อแป๊บนึงครับผม หล่อน <coughs> เงียบเงียบพี่น้อง นี่ปักไส้เดือนมันก็เงียบเพื่อนครับ นี่มันมื้อเช้าหั่นบ่ จะได้ลุ้นบ่ นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เงียบจะไรอยู่ครับ มืด เริ่มมืดแล้วผมก็สิเมือแล้วล่ะ นั่งใส่ไว้นี่ เงียบจะลอยอยู่ ใส่ไส้เดือนนี่เนี่ยไม่เงียบแท้พี่น้อง หลังนี้ มันดึงอยู่บ่หลัง ดึง โอ้ย ดึงหล่อนไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเงี้ยมาเปลี่ยน เบิดไป หมดแล้วมั้ง เบิดแล้ว เอาเปลี่ยนเงี้ยแล้วครับผมก็ยิงเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง นะครับ กำลังทุ่มแล้วล่ะกำลังสี่ทุ่มแล้ว ครับผมเดี๋ยวเจอกันเมื่อเช้าครับผม ลาไปด้วยบรรยากาศ นี่ครับนกเขาหังนอน สวัสดีครับพี่น้อง ในวันเสาร์ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มาแล้ว ตอนเช้าๆมาแล้ว อ่ะเริ่ม ทั้งปีกันครับผมมันเป็นยังไง ว่าจังไงเมื่อเช้าเอ้าหลังนี่ถือตัวไหนพี่น้อง ถือครับถือ โอ้ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเด้อ เอามาลังแรกก็ถือแล้วพี่น้อง แต่ว่าตาย นี่ ผมกลับบ้านตะเวนปด นี่แต้มแรกมาแล้วครับผม ตายเอ้าบ่เป็นหยัง ขออนุญาตปลดครับผม โอ้มีห้อยตีทุลังเนี่ยพี่น้อง มันถือ นี่ก็ตี ทุกลังครับ ปลาตีเบ็ดดีอยู่ ทุ่งนาครับน้ำท่วม โอ้ตายมิดซีรีส์แต่พี่น้อง ยามาหลายเติบแล้ว ได้ปลาข้อน้อยตัวเดียว นี่จะตอด ตอดหลอนตอดหลอนซื่อๆ โอ้หลังนี่ถืออยู่พี่น้อง ถือว่า นี่ถือที่ต้น นั่นเห็นแต่หัวพอวออยู่ ตายไป โอ้บ้านตายบ้านตาย โอ้นี่ นี่ โอ้ โตปลาเป็นๆนะพี่น้อง นี่ครับ นี่มาแล้วนี่แต้มที่สองตัวเป็นๆเห็นแล้วครับ เอา เบื้องหลังต่อไปหลังต่อไปก็จะส่งกินพี่น้อง หลังต่อไปแป๊บนึง อยู่บ่พี่น้องพันอุ้มลุ่มอยู่เนี่ย ถ้าถือในเลี้ยงหลังเลยได้พี่น้องถ้าอยู่ นี่เด้อ ยังไง โอ้บ่อยู่ บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง หลุดไปแล้ว เสียดาย ว่ามันสิถึกเลี้ยงหลัง <laughs> โอ้ หลังนี่เป็นไง ปลาคือเป็นมุนๆพี่น้อง โอ้เบ็ดขาด เบ็ดขาด เดี๋ยวแต่คัน เบ็ดขาดพี่น้องเอา โอ้ยังกินเนาะเบ็ดขาดเลย โอ้ย เอาบ่เป็นหยังครับหาไหม รุ่นหลังต่อไปกัน ไปพี่น้อง รุ่นกันไปเรื่อยๆครับผม อีกหลายเติบอยู่ดอกมันหอดสะพานปุ่นนะครับหอดไต่สะพานปูนปุ่นละ รุ่นไปเรื่อยๆ หลังนี้บ่หลอน หัวจะเห็นบ่หลอนนี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดแป๊บนึงครับผม โอ้ หลังนี้ ส่งเปียกๆพี่น้องเป็นเปียกๆนี่เดียว โอ้เบ็ดขาดพี่น้อง เบ็ดขาดครับ เป็นเปียกๆ คันเบ็ดกับเปียกๆพี่น้อง โอ้มันยัง เป็นคันหัก โกงจนหัก โอ้ มีหยังกินมันเนาะยังมาติดเนาะ โอ้ตลอดเลย เอาไปรุ่นเบ็ดหลังไม้กันครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆ รุ่นไปเรื่อยๆ เดินถือของไง คอไงอยู่แถวนี้แหละครับผม ว่าทางใดหลังนี่กงคงนงโอ้ยไปติดไม้เถอะ โกงจังใด ไอ้พี่น้องเงียบเลย นี่เอาอยู่ดิพี่น้องเอาอยู่ดิเอาอยู่ดิ นี่ ผมว่าน่าจะอยู่ครับผม เอา เอาอยู่เด้เอาอยู่เด้ แม่นอีหลีบักไงอยู่นี่ บักไงอยู่นี่พี่น้องอย่า โอ้ขึ้นโคกกัน เสียว <laughs> บักไงอยู่นี่บักไงอยู่นี่ โอ้พี่น้องไงเด้อ <coughs> ไงเด้อครับพี่ เดี๋ยว โอ้ อย่าว่าบ่มีบักไงเด้อพี่น้องเพี่ย แจ๋วเลย โอ้สุดยอด ยอดสุดยอด ไอ้ ปุ๊บนี่ได้แล้วบักไง ว่ามันสิบ่มีบักไงใช่แล้วพี่น้อง เอา แจ๋ว อ่ะ ไปเลยพี่น้อง แดดแอมเต็มละ หลังนี้ว่างไดโอ้หลังนี้บ่ถึก บ่ถึกเดี๋ยวจะงานกลับมาเก็บ รุ่นมึงหลังเก่าเอ้า นี่ก็บ่ถึกตีหลอน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างยามไปเลยก็ได้มั้ง เป็นจั่งใด หลอนเบิดพี่น้องหลอนเบิดทุกหลังหลังเพิ่นก็หลอน โอ้มันย้อนแสงจากมืดๆอยู่พี่น้อง เก็บ อันนี้เสร็จแล้วไปต่อพี่น้อง น้ำท่วมให้นะตรงให้ตรงนะ เดี๋ยวเอามองมากางให้เจ้าใส่อยู่มั้ง โอ้หลังนั้นบ่ถือ โอ้มันย้อนแสงมันมืดเลยพี่น้อง มืดมืด วางป่ากับ เบ็ดไปก่อน หลังนี้เขียดยังอยู่โอ้ ว่ามันเขียดยังอยู่ <laughs> ปลากินเสย เอา ปลาติดแบบใดนี่ โอ้ ตัวปลากับตัวเขียดมันผสมดุลกันให้ เอาอย่างหน่อยก็เป็นแต้มแล้วพี่น้องเอา เก็บแป๊บครับผม ไป เลยครับผมเสียงตีปั้วปั้วอยู่เด้พี่น้อง ตีอยู่เบ็ดบ่โอ้ยบ่ตีอยู่เบ็ดซ้ำ เขียดทั้งโคก นั่นก็ตีข้างโคก เก็บมันเบิดกันพี่น้องเหลืออยู่ สองสามหลัง เดี๋ยวคุณมาเลย สองหลังสามหลังเหลืออยู่สามหลัง นี่โอ้แดดก็ออกจำพี่น้องเออ โอ้หลังนี้เขาตะบลอด นั่นเขียดยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรุ่นนี้ หลังนี้เป็นไงกงของนงโอ้ยบ่ถือ ถึกหลังสุดท้ายเอา สุดท้ายเบ็ดเสียเลยพี่น้องเบ็ดถอน ฮะ ใส่ไว้นี่ไหม เบ็ดถอนเลยพี่น้อง เอ๊ะถอนเป็นไงต้องบัด ใส่ไว้นี่ละ เบ็ดถอนเฉย ได้ หาไกลละบัด มองปักมันบ่ค่อยดีเลยพี่น้อง โอ้ย สร้างบกอดติดน้ำต้นไม้ โอ้ย แล้วรถ โอ้ยหลังสุดท้ายถอนเฉย มองปักมันบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง มันเป็นขี้หินไหมใต้สะพานไหม เอ้ยหามเด้อ เอาบ่เป็นหยังถอนก็ถอน บ่ได้ก็บ่เอาครับผม เพราะว่ายามันไปตายอยู่ทางใดนะ พาเบ็ดไป ติดต้นไม้ เอ้ย เสียดายเด้เอาบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเหยื่อไส้เดือนข้างนอกกันครับ ใส่ ไว้หน่อยหนึงอยู่ ขุดได้ไส้เดือน <laughs> ว่านี่บ่ได้บอกพี่บอกน้อง โอ้ยไปลุ้นกันทั้งหมดครับให้น้ำครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งเบ็ดให้น้ากัน โอ้หลังหนึ่งทั้งคุณ หลังนี้เป็นไงหลังนี้เป็นส้มแข็งๆ แข็งตึงๆเลยพี่น้อง นี่ เด้อ พี่น้อง เบิ่งน้ำกันเด้ออย่างแน่นี่ถือผมถือสองอย่างบ่พี่น้อง นี่ หลังเดียว มีทั้งลายมีทั้ง เหลือง เอา <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้เบิ่งดีๆ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆครับพี่น้อง มันถือสองชนิดคุณบอกพี่น้อง โอ้แม่นอีหลี ถือสองชนิดอีหลี เบ็ดหลังเดียวถือสองชนิดเลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดหมานบ่พี่น้องคุณ ถึงลายถึงเหลืองโอ้ยกล้าเอาบ่ล่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทีมไว้นี่ก่อนครับผม เดี๋ยวจังมาพิจารณา โอ้ ไปเบิ่งหลังอื่นก่อน โอ้ย ถึกหลายชนิดโพด หลังนี้ว่างได้ หลังนี้ก็พันอุ้มลุ่มคือกัน <laughs> นะ เอา โอ้เบ็ดขาดไปแล้วพี่น้องเบ็ดขาดอีกแล้ว นี่ จังเพราะมันพัน จนจัง เอียนไงบ่เนี่ย โอ้ เอียนไงแท้ๆพี่น้อง โอ้มันอยู่นี่ละบางทา โอ้ย เอา แล้วคุณยังค่อยเก็บ ข้างหลังก็ <laughs> เป็ดคือขาดลายเท่าเหมือน หลังนี้ว่างนะ โอ้ยใหญ่ขี้กระเดียนโอ้ปัก เลิก บ่มีหยังพี่น้อง ถึก หลังต่อไปครับ ข้าเจ้าก็มาปั่นจักรยานกัน มวนกรุ๊ปคือกัน หามาหากินโอ้หลังนี้ก็บ่ถึกพี่น้อง เอา เหมือนกันยังเก็บกลับขึ้นมา อันนี้บ่ถึก นี่สิมีป่านั่นบ่ ปัก มันเป็น ดินถนน นี่หลังนี้บ่ถึก ปักเบ็ดบ่ค่อยได้ลึกปานใด รถแล่น ปักเบ็ดบ่ได้ลึกปานใด เพราะว่า มันเป็นดินทางถนนมันแข็ง นี่ โอ้ยบ่ถึกหล่อน อีกสองหลังพี่น้อง นี่ อีกสองหลัง ว่าไง โอ้อันนี้ก็บ่ถึกดอก โอ้อีกสามไว้บ่มันสอง เดี๋ยวสองบัดเอ้า เฮ้ย หลังสุดท้ายพี่น้อง รุ่นหลังสุดท้ายกัน เงินได้เป็นสรุปผลงานกัน เนี่ยใส่เดือนนี้ ถือหลังเดียวสองตัวเด้พี่น้องธรรมดาเด้ โอ้บ่ถือ บ่ถือครับ เอา เดี๋ยวผมมีเก็บเบ็ดแล้วผมก็ จะค่อยไปสรุปผลงานกัน ครับผม พี่น้อง สรุปยอด ผลงานกันเมื่อนี้ครับผม นี่แต่ว่าเมื่อนี้ใส่เบ็ดหลายได้50หลังมันได้พี่น้อง ได้4ตัว ตัวที่หาบ่เอาครับผม ตัวที่หาเป็นปลาไหล6ใช่ไหม ปลาไหลกับปลาไหลลายปลาไหลวิกเก็ต ถือคู่กันเลย นี่ครับผม ปลาคอตัวนี้งามเลยครับพี่น้องตัวนี้ไง ที่ต้มเศร้าอยู่ครับนี่ ตัวนี้โอ้ 7-8 ขีดได้อยู่ครับผมไม่ถึงโลดอก วัน 7-8 ขีดได้อยู่ ครับผม จ้า นี่แหละครับผลงาน ได้ต้มนี่ครับมื้อนี้ เหตุการณ์หลายๆต่างๆมื้อนี้ครับผม เบ็ดขาด ที่แน่ๆ3หลังครับผมเบ็ดขาด3หลัง ไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นเรื่องยัง หรือว่ามันปลาไหลไงหรือว่าอย่าง เพราะว่ามีไส้เดือนอยู่หลังหนึ่ง แล้วก็ มีเขียด2หลังที่ขาดพี่น้อง แล้วก็มีถอนไปหลังหนึ่งหลังสุดท้ายถอน ปลาน้อยปลาใหญ่กับหูถอนเบ็ดนี่ คืออยู่บ่ตัวน้อยนะครับผมอยู่เป็นแผ่นมันทั้งมันเสียบได้หน่อย เสียบบ่ได้หลาย รวมเหตุการณ์ต่างๆพี่น้อง น้ำท่วมกำลังดีเด้อพี่น้องผู้ใดมักใส่เบ็ดใส่หยังครับ เชิญได้นะครับผม เดี๋ยว เส้น ออกไปทางบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยแหละครับผม เส้นหนองจอกต่อบางน้ำเปรี้ยว น้ำมันท่วมใส่ด่างใส่มองนะครับผมเห็นปะ นี่ปลาเค็งปลาหมอนี่หลายพี่น้อง วันบุบบับบุบบับอยู่ ผู้ใดมีด่างมีมองก็มาใส่ได้ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็สวยเติบแล้วที่ได้ กลับบ้านไป ต้มปลา <laughs> อำลาพาจากคือเก่าเลยพี่น้อง จังใดก็อย่าลืม อย่าปลาอย่าถิ่มกันครับผม มาแน่บ่มาแน่พี่น้องเอ้ยโดนๆอาทิตย์ละคลิป2คลิป อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากัน ครับผมมื้อนี้ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ